เพราะนอกจากเราแล้วเนี่ย ก็ไม่มีใครรู้
แต่ครูรู้
นอกจากคุณแล้วเนี่ย ฉันก็รู้
ฉันก็รู้
เออเออเดี๋ยวนนี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ย
ข้าวขาหมูอร่อยนะ
ใช่อร่อยมากเลยวันหลังเอามากินกันอีกเนาะ
เฮ้ยเอามานี่
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นน่ะ
เอามานี่
เฮ้ยพี่สลินพรพันธ์เขาแย่งปากกาแพ้ไปจากมือเลยอ่ะ
สงสารแพ้ทำไมทำแบบนั้นน่ะ
เออนั่นสิ
ให้มันรู้ซะบ้างว่าใครเป็นใคร อืม
น่ากลัวมากเลยอ่ะคุณสลินเรารีบไปนั่งที่กันเถอะไป บอกกับพรพันธ์นะ สงสารแพ้
ก็บอกให้เอามาไง
ไม่ได
เอาม้า
ไม่ได้
อุ้ย ให้ตั้งแต่ทีแรกอะก็หมดเรื่อง
เธอเห็นไหมที่ฉันเห็นได้ไหม
เธอเห็นที่ฉันเห็นใช่ไหม
ใช่ เฮ้ย นี่ตอนนี้ไถ่เงินเลยเหรอ ตอนแรกแค่แย่งของจากแพรนะ แต่ตอนนี้มาไถ่เงินเลยใช้ความรุนแรงด้วยอ่ะ
นี่มันไม่ใช่นักเรียนแล้วนี่มันนักเล
ใช่
ง
เธออุ้ยไม่คิดเลยนะว่าพรพันธ์เขาจะเป็นนักเลงขนาดเนี้ย
ใช่เธอไปพูดสิ
เธอพูดพร้อมกันเลย
เธอเดิน
แพร เธอเธอมีอะไรให้ฉันช่วยไหม ไม่มีนะ ถ้ามีอะไรบอกฉันได้นะพวกจะพวกฉันจะช่วยเธอเอง
บอกได้นะ
ไม่มี โอ้ยสงสัยพรพันธ์อ่ะต้องสั่งไว้แน่เลยว่าห้ามพูด ถ้าพูดเนี่ยจะโดน
แน่เลย แพ้จะได้ไม่กล้าพูด
แพ้ นั่นสิ แต่ถ้าเธอจำเป็นจริงๆอ่ะ
บอก
ก็สามารถบอกได้
เอ้ย มีอะไรกันเหรอ
ไปนั่งไปนั่งไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย
นี่มันจะเกินไปแล้วนะนี่ถึงขั้นทำร้ายร่างกายกันเลยเหรอเนี่ย คุณสลิน พรพันธ์เป็นนักเลงชัดๆเลยเนี่ย
ทำไงกันดีอะ
ต้องไปฟ้องครู ไปกันเถอะไปบอกครูเลย
อืม อ่ะไปนั่งที่ค่ะ
ค่ะ
นั่งที่เรียบร้อยนะคะ
ค่ะคร
อ่ะ
ู
พรพันธ์ คือว่าเรามีเรื่องต้องคุยกันค่ะ
เออเรื่องอะไรคะครู
คือว่าครูไม่สะดวกที่จะคุยในนี้ค่ะเอ่อตามครูไปที่ห้องพักครูเดี๋ยวนี้เลยค่ะ
เออ ค่ะ
เราทำถูกแล้วแหละ ใช่ แพรตอนนี้ฉันมีทางออกให้เธอแล้วนะ ต่อจากนี้เธอจะไม่ถูกรังแกอีกแล้วนะ เธอปลอดภัยแล้วนะแพร
เธอไม่ต้องกลัวอะไรแล้วนะ
ใช่
อ่ะมาแล้ว อ่ะนั่งเลยค่ะพรพันธ์เธอนะทำให้ครูผิดหวังมาก
ค่ะครู ครูคะ หนูทำอะไรผิดคะ
โอ้ยพรพันธ์เธอควรจะรู้ตัวเองเธอเป็นนักเรียนไม่ใช่นักเลง
หนูหนูทำอะไรคะ
ครูมีพยานหลักฐานพร้อมหมดเลยนะ นี่สิ่งที่เราทำทุกเหตุการณ์ที่รังแกเพื่อนทุกอย่างนะ มีพยานทุกเหตุการณ์เลยค่ะ
เออหนูหนูว่าครูน่าจะมีเรื่องเข้าใจกันผิดนะคะ
โอ้ไม่เข้าใจผิดหรอก ครูเคลียร์มาแล้ว เธอไปเขียนใบลาออกเถอะ เพราะว่าถ้าครูไล่ออกเนี่ย นอกจากเธอจะอับอายแล้วยังเสียประวัติด้วย ไป ครูให้โอกาสเธอแล้วนะ ไปไปไป
<sighs>
<laughs> ได้ข่าวว่าโดนไล่ออกเหรอพรพันธ์
เรื่องทั้งหมดอ่ะเป็นแผนของเธอใช่ไหมแพร
ไม่ใช่แผนของฉันซะหน่อย พวกนั้นเข้าใจผิดอยู่เอง
ฮะพวกนั้นเข้าใจผิดไปเองหมายถึงพิมพ์กับบุษลินน่ะเหรอ
<laughs> พวกนั้นเข้าใจผิดไปเองว่าเธอมาแกล้งฉันแท้ที่จริงแล้วเนี่ย
โอ้โหปากกายูนิคอร์นใหม่สวยมากเลยอ่ะอืมเขียนลื่นด้วยนะเนี่ย
เฮ้ยปากกาสวยจังเลยอ่ะขอได้ไหม
มาเออ
หืมปากกายูนิคอร์นด้วยเพลงนะเนี่ย
เฮ้ยแพรเอามาฉันเพิ่งซื้อมาใหม่นะ
ก็ฉันจะเอาอ่ะ
เฮ้ยแพรเอามานี่มันของฉันนะ
ฉันไม่คืนมีอะไรไหม
หูยแพรเอามาเหอะฉันเพิ่งซื้อมาใหม่มันแพงด้วย
ไม่
เออ งั้นงั้นฉันต้องแย่งแล้วนะอืมเอามานี่เออเออเออคือคือแพรเออเงินเงินห้าร้อยที่ที่ยืมฉันไปอ่ะเมื่อเมื่อไหร่เธอจะคืนน่ะ
อาทิตย์หน้าแล้วกัน
ฮะอาทิตย์หน้าเหรอนี่มันก็เดือนหนึ่งแล้วอ่ะเธอเธอคืนได้แล้วมั้ง
ฉันไม่มี
เอ้ยเธอเธอไม่มีได้ยังไงอ่ะคืนมาเถอะนะฉันไม่มีตังค์กินข้าวแล้วว่า
ฉันมีอยู่ยี่สิบเนี่ยเธอจะเอาไหม
เออ เออยี่สิบเหรออืมยี่สิบก็ได้อ่ะเออ
เธอยังจะเอาอีกเหรอฉันพูดเล่น
เอาเอาเอาสิ
ไม่ให้
ฉันไม่มีตังค์กินข้าวอ่ะเออ
ไม่ให้ ไม่ให้ไม่
เอาเอามาเถอะนะ
ไม่ให้
ฉันขอนะเอามา
ไม่ได้ เฮ้ยพรพันธ์โทรศัพท์ใหม่เหรอ
ฮะ อ๋อใช่สิแม่เอ้ยแม่ฉันเพิ่งซื้อมาให้ใหม่นะอุ้ยเธอระวังหน่อยส
ขอหน่อยดิ ขอยืมนิดหน่อยก็ไม่ได้
ิ เออมันมันใหม่มากเลยอ่ะเธอเดี๋ยวเธอยืมไปอ่ะเธอก็ไม่คืนฉันอีกอ่ะ
เธอเห็นฉันเป็นคนแบบนั้นเหรอ
อ๋อก็ใช่อะสิขนาดปากกาเธอยืมไปอ่ะเธอก็ยังไม่คืนเลยอ่ะ
ขอยืมนิดเดียวเองใจร้ายอ่ะ
อุ้ย อุ้ยไม่ได้นะเอามา
เฮ้ย
เอามา เอามา โอ้ยแล้วฉันจะทำยังไงดีเนี่ย
<laughs> ช่วยไม่ได้เพราะนอกจากเราแล้วเนี่ยก็ไม่มีใครรู้
แต่ครูรู้
นอกจากคุณแล้วเนี่ยฉันก็รู้
ฉันก็รู้
เออเออเดี๋ยวนี่นี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ย
จริงด้วยเรื่องอะไรเนี่ย
ฮะ อะไรอะเหรอ ก็เธออะว่าฉันว่าเสลอใช่ไหมล่ะ ถึงความจริงแล้วจะเสลอจริงก็เถอะ แต่ว่าโชคดีไงที่ฉันมาแอบดักฟังพวกเธอพูดกันเลยได้รู้ความจริง
ใช่ ฮะแอบแอบดักฟัง
ทั้งหมดเนี่ยเป็นแผนการของพวกเราเอง
ใช่
ครูก็เรียกเธอมาแกล้งไล่ออก แล้วดูสิว่าถ้าเธอโดนไล่ออก เดี๋ยวโจรตัวจริงก็จะต้องออกมาเอง แล้วก็เป็นอย่างนั้นจริงๆด้วยเห็นไหม
ใช่
พวกเราแอบฟังรู้ความจริงหมดแล้วค่ะ
เอาครูคะแล้วทำไมครูถึงไม่คิดว่าพรพันธ์เขาเป็นนักเลงตัวจริงอะคะ
เอ้า ก็นักเรียนครู ครูรู้จักนักเรียนครูทุกคนแหละ ใครนิสัยเป็นยังไงสอนกันมาตั้งนานแล้ว ทำไมจะไม่รู้ ครูก็แค่ทำทริคเล็กๆน้อยๆ ความจริงก็ปรากฏแล้วค่ะ ครูฉลาดไหมคะ ตบมือ
ถ้างั้นหมดเรื่องแล้วหนูไปก่อนนะคะ
<laughs> เดี๋ยวก่อนค่ะ
ไม่ต้องพยายามทางนั้นแหละ
ไปยังไม่ได้นะคะ เด็กหญิงแพร เดี๋ยวเรามีเรื่องต้องคุยกันยาวเลย แล้วก็ที่สำคัญ ครูต้องเชิญคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองเธอมาคุยกับครูที่โรงเรียนด้วยนะคะ
ทำไมอะคะครู
อ้าว ก็พฤติกรรมเธอที่ผ่านมาเนี่ยที่ทำกับพรพันธ์เนี่ยมันเลวร้ายมากนะคะ
ใช่
หนูต้องปรับปรุงตัว แล้วครูก็จะต้องให้ที่บ้านเนี่ยช่วยกันด้วยช่วยกันนะคะ
ใช่
หนูจะได้ปรับปรุงเป็นคนดี โอเคไหมคะ อ่า โอเค อ่ะ งั้นหมดเรื่องแล้วไปเชิญผู้ปกครองมาเลยค่ะ อ่า พรพันธ์ไม่ต้องออกแล้วนะ เอ๊ะ
พรพานแหมฉันขอโทษนะที่ตอนแรกอะฉันคิดว่าเธอเป็นนักเลงมารังแกแพรอะ
ฉันก็ขอโทษด้วยนะ
ไม่เป็นไร